ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส
สะตุ มา
เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อายุโท ธนโท
ธีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท สุขัสสะ ทาตา เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉะติ
อายุ ทัสสวา
พะลัง วัณณัง สุขัง จะ ปะฏิภาณะโท ทีฆายุ ยะสวา โหติ ยะ ชะยะ โส ปะกาสะตีติ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำ สาธุเด้อ โอมอินตะนางแก่นแก้ว แต่งสีมาวาจาในคุณพระพุทธเจ้า ให้มาเข้าสู่จิต ให้มาเข้าสู่ใจ พระศรีอริยเมตไตรจงมาโผด ให้พ่อออกแม่ออก อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บเจ้าอย่าได้ ความไข้เจ้าอย่ามี ให้อยู่ดีมีแฮง กินอย่าบก จกอย่าลง เงินเต็มถุง ทองเต็มไถ ข้าวอยู่เล้าให้เต็มอ่างสัง คิดสิ่งหนึ่งประการใด ให้ได้สมพรปรารถนา โอมอุอะมุมะมุนมัง เงินไหลนอง ทองไหลมา กินอย่าบก จกอย่าลง เงินเต็มถุง ทองเต็มไถ ข้าวอยู่เล้าก็ให้เต็มอ่างสัง นัตถิยันติ อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดคืนวัง สัพพะกำลังยังเต็มดีดังเก่า โอมสิทธิสวาโหม ชื่อว่ากล้าหมากแห้ง ชื่อว่ากล้าหน่อแดง ชื่อว่าท่วมและแล้ง นาเจ้าอย่าสุมี ฮวงเดียวให้เจ้าได้พอเหมา เหง้าเดียวให้เจ้าได้พอตา คันเจ้าเฮ็ดเบิดนา ขอให้ได้เต็มเล้า คันขายข้าวให้ร่ำให้รวย โรคอย่ามี ผีอย่าพาน มารอย่าเห็น เวรอย่าเกาะ เคราะห์อย่าใกล้ โรคภัยให้ห่างให้เหิน คิดสิ่งหนึ่งประการใด ให้ได้สมพรปรารถนาทุกผู้ทุกคนซะเด้อ
สาธุ
โยมเห็นแต่ในคลิป ใช้มากมานี่เบิ่ง
บุญวาสนาอยากให้เห็น
ไว้ที่ใหญ่
อันนี้ผู้ใดตำนี่ครับ ตำเองบ่ ตำเอง ป๊าด เอาไปให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
ไปเอาเกลือมาเจ้าอยู่ ถ้าของเจ้าก็เกลือบ่เกลือเขาซื้อมา 1,300
โอ้ ลงมา
มันหนาส่ำกันกับอัน ผู้คือ ผู้คือ
โอ้ อันนี้คือพับ นึกว่ามันเป็นผืนส่ำนั้น
บ่
พับแม่นบ่ครับ
พับ
พับ
พับเครื่องส่งเครื่องหุ้ม
เครื่องส่งได้
เพิ่นบ่ได้อันนี้นะ ยังบ่ได้อันนี้
บ่
งามบ่ถึงใจ
ก็เหมือนออก
ที่มันงาม มันเป็นสี มันสด
ตำอยู่ไส ตำอยู่
ตำจักมื้อนี่ผืนนี่
ตำ
จักมื้อ
แล้วคนมาสื่อสารกับคนอาทิตย์
เป็นอาทิตย์
ผู้หนึ่งคนจำได้จังสี่มือแล้ว
โอ้
มันขี้คร้าน อาทิตย์
บ่ ฮะ
พี่โอยายนะ พี่โอ ลายนำยายนี่งาม ตำให้ยายนี่งาม
ก็อันนั้นเขาตำ
<laughs>
เอาไปหาเขาหน่อย
เดี๋ยวนำมาเขา
มา
กะโคกะบ่หา กะเอามา แม่ตุ้ย
จ้า จ้า จ้า
เอาเบอร์ เบอร์ เข้ามา เข้ามา เข้า เนี่ยเขาเอิ้นงานแฮนด์เมด คือเรื่องนี้ มันกำทุกกัน ทุกกัน ทุกกัน ถ้าได้ใส่กะทิได้ ได้แล้ว ได้
เอฟซี เนียนเดียวเด้นี่ เบิ่งตลอดเด้
เอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นมมือ นมมือ แม่ตัก เอา บอก เอา เขา เอา มา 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 เขานำกันมา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง
เอาไว้เป็นเงินกวนถุงเด้อเบิ่ง หลวง ก็ให้สูหนีเสียมื้อนี้วันนี้ พญาอินทร์เอ้ย เอาใบยมมายืดกูเยอ พญาพรหมเอ้ย เอาใบยมมายืดกูเยอ เอาใบหนาดมายืดกูเยอ ทางนี้บ่แม่นทางผีทอง กองนี้บ่แม่นกองผีเที่ยวผีเรือมา ให้ตาผีแตกตั้งแต่แล้วมื้อนี้และมื้อหน้า ให้คนของกูอยู่สุขสวัสดีเถิด สาธุ สิเอายังเว้าเนาะ
สิได้มาอีกรอบใดล่ะ
เอาตัวเก่า
เอาตัวเก่า ได้มาอีกแท้ล่ะ
ยังก็สิมาใหม่สินี่บ่ต้องแม่จังมาบอกเขาเลยได้ยินบ่
ยังก็
ต้องแล้วว่าซั่น ถวายซอง
ปล่อยรอบนี้อีกรอบนึง รอบหน้าก็ปล่อยอีกเลย